แมาัวบสบายดีท่านผู้ชมสบายดีพี่น้องปองป่ายเบิรสูขสกุลเนาะนี่กะอยู่สองวามเนาะคือเก่าวันนี้กินข้าวอยู่ท่งหน้าอีกพี่น้องวันนี้มาหลับหน้าพี่น้อง แกงเป็ดแกงเป็ดนี่แกงเป็ดได้พี่น้องเอ้ยขี้ข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยนี่นี่คูไปหาลำไม้กับมีคูไปหาลำไม้คูไปหาลำไม้กับมีแกงเป็ดแกงเป็ดใช่มักผักเนาะโอ้เซฟอร่อยเซฟอร่อยอร่อยนี่ป๋ากินข้าวนี่หลายคนได้ี่น้องเอ้ยมาลำให้ลำหน้าี่น้องรู้การลำหน้ากัดเมนี่ได้พี่น้องเอ้ยนี่กินข้าวยืดทงเนาะอันนี้กัดหัวหน้านี่ เป็นป่าหนม้โอ้ซได้มามาาเอาเอาเอาเซนเซเซนเซนี่แต่ตอนเป็ดเนาะอันนี้ก็ผู้สุดกักแรเนานอันนี้สุดกักสุดแน่เดมาตามส้มนี่เข่าส้มหรือเข่า ยืะนี่สู้ตัวนี้ยับขึ้นพีกับสู้ตัวนี้ลงมาเอาแยมอะมรอีกวะเข่าเข่ามาอีกวะโชยยังมาอีกก็ได้พิงโชยจกมาอีกเข่าเข่าน้ำหนักจกมาอีกเข่าเจ้าไม่หักจินเบิร์ตก่อนก็ได้เบิร์ตก่อนเข่าไปใใจอืดก็ได้เข้าเข่าหอมนี่พ่อว่ามึงบอกพามาได้หวะมันมันหอมใน้น่าด้วยข้าวขาวตัวนี้ฉันโบเห็นนิวี่เข้าไปเราโบต้องมาเล้วเข่า

con biển khơi con khói đúng rồi, kinh học khéo hơn nhám thiệp, chẳng chẳng hưởng, không đơn cho ขาวาา้าย้ามามดไปไปมกินต้มเป็ดเก่งเก่งเก่งเป็ดแซวฟักสดเ้าสดน้ำเอาคั้วยนะจิเป่งมาเห็นมือนล้ แกงเป็ดบวบกงกับข้าวฮ้อนักบวบบ้านมึงผักมักแกงเป็ดาพิจรน้อยก้าวผู้เบิ <Yeah, like man, ้งวก็ะว้าวไม่วานี่ก็ตัมักคุ้งกตมี่ตามักคุ้งตอนะกตัมอากพินมึงก็บอกว่ากรมอไยากงเป็ดจ่มาผักหน่ กินกูกัแม่เดียวกินจางเข่านอนนอนจนมากับแกงเพรนี่ยยะโจทยงนนี่พีเ็ดกันอยู่โจทนี่นูกันเดคนค่นี่เดี๋ยวไดนได้ว่าวองไง้ค่นปีเดนเนาะพอแล้วจตื้มเอ้าเหมือนเมือโดนนาตัวนี้ตื้มตลวดเนาะตัวนี้ เลยยอตนาดก่าอ,อ่วยุมม่ะ,ะอครเลนี้เอนเป็ดเลอนี่โมเมนตอนใกล้ฮะิขาวทั้งรุง่นอนห,นหนึ่งยเฮ้ยๆจดน้องจะดกดีได้ <laughs> เด็กขึ้นขึ้นมาโนบูติงบูนิงบ่เต้าูจังจอมานจมกระดกบูติงนะคนไทยเด็กใช่ไม่างเ้อน้ำตาเลือดของมันเอาบูได้น้ำผ่านนน้ำเหไปหยาบบี้ขึ้น้ำที่บีบูได้ล้นบดแถวนะตันก็งอเฉยๆอือโอ้ป่า อความนัวเดยวเราอยู่บุทีดอกป็นชีบไม่ได้เตรนี้นี่มบอยากมาบักนะสุดจะน้ำเจ้ยน้ำก็ตอเจารน้ำ เพลงจะพังที่ไายกว่าเมื่อนไปะวานหรอต้มกลูกมหมลูกทำซมันจอไปเน้ลเยอะอิ่มะนมันจะไอิ่มอิ่มนาระดงคนกลาได้ฟุ้มโยะตัวเป็นเจ้าคนกล้านี่ให้ดำหน้าดีกว่า อเคเลยอืมขายปะรองยังนได้เพร่าโอ้ยยากได้ยินเดี๋ยวนะเมื่อจะยินนะบเชยยินบมได้แล้วมันโอ้ดีแล้วข่าวยินนเ่อกนะเอยน้มกนโซโนไปเกสุดฮะสุดโซปิ้นมหากองพี่เด้อ น้ำได้ดายเราหยาบขึ้นไปหาแล้วดีกว่าเอาไม่มือบังมือเจ้าบังเอียงข้างเอียงข้างเออให้เราเคลียร์เห็นด้วยเนาะตอนมักพักหรือต้อนมักพักสุดถ้วยสุดถ้วยมันจังขึ้น จากคลิปนี้กับสีโจรงเพียกชันนี้เนาะไปมากก่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเนาะเจอกันคลิปหน้าไปเนอะไป